สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหัวแปลงขาปลั๊กไฟของ TOSHINO Travel Mate กันค่ะ อ่ะ ได้ของมาแล้วก็แกะนะคะ แกะเลย ทิ้งไป แล้วก็มาดูกันว่าคุณสมบัติของมันทำอะไรได้บ้างนะคะ จึ๊บ นี่ โยนทิ้งไป อะไรไม่ใช่ โยนทิ้งไป คุณสมบัติของเขาก็คือใช้กับกระแสไฟฟ้าที่ 10 แอมป์ 250 โวลต์นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆว่าตรงนี้ของเขาข้างในอะค่ะ เต้ารับเป็นทองเหลืองแท้ 100% นะคะ เป็นเต้ารับแบบ Universal สามารถรองรับกับหัวปลั๊กได้ทั่วโลกเลยค่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาลองใช้กันนะคะ เราจะใช้กับ หัวแปลง Wi-Fi นะคะ เราจะใช้กับเต้ารับ Wi-Fi อ่ะ ลองเสียบดูนะคะ เราจะลองกับ ไฟตัวนี้นะคะ 15 แอมป์นะคะ เราจะเสียบเลยนี้เป็นขาทั่วไปนะคะ แอบเสียบยากนิดนึง 15 วัตต์ ไฟดวงนี้ 15 วัตต์นะคะ ขออภัย อ่ะ เรียบร้อยค่ะ เสียบครั้งแรกก็จะฟิกนิดนึงนะคะ เรามาลองเปิดว่าไฟติดหรือเปล่า ทดลองก่อน อ่ะ ไฟไม่ติด อ่ะ เปิด Wi-Fi ไฟติดแล้ว 15 วัตต์นะคะ จึ๊บ อ่ะ ติดแล้วไฟค่อนข้างสว่าง โอเค ปิดไฟค่ะ เปิดไฟ ไฟปิด โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองกับอย่างอื่นดูบ้างนะคะ เฮ้ย เข้าก็แน่นออกก็แน่น อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองของใหญ่ดูบ้าง นี่เลย ต้องเจอกับเครื่องปิ้งขนมปังของดิฉัน เพิ่งได้มาเช่นกัน อ่ะ อุ๊ย มันจะเสียบได้ไหมอะค่ะ มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ดูสิ มันไม่ใช่ขาปกติเลยนะ ลองดูค่ะ เสียบเข้าไป ฮึบ นี่ใส่ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูสิ เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะคะว่าไอหัวแปลงขาปลั๊กไฟตัวเนี้ย มันใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกิน 2,000 วัตต์เท่านั้นนะคะ นี่ดู เดี๋ยวเราลองกดดูก่อน ไม่ติดนะคะ Wi-Fi เปิด ปิ้งไฟขนมปังค่ะ ทำไม อุ๊ย ทำไม Wi-Fi ปิ้งขนมปัง เปิดไฟ นี่ได้แล้ว โอ้ยพระเจ้า มันใช้ได้จริง เห็นไฟขึ้นไหมคะ นี่ ไฟของเตาปิ้งขนมปังของเราขึ้นแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ